ครับผมก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ลมกำลังแห้งนะครับเนาะ เชือกนี่สั้นดีนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าวครับ ฟังเสียงสนูนี่ไหลดีขนาดครับ ครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าว วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 5 เนาะครับเนาะ เช้าวันที่ 5 กุมภาพันธ์ครับ วันนี้สิมาเอาว่าวลงครับพี่น้อง มาเจอเซียนว่าวครับ คุณครับเซียนว่าว มาเจอเซียนว่าวหน่อยครับ เอาว่าวขึ้นเนาะครับเนาะ อ๋อ ใช่ล่ะ โอ้ยเนาะ เจอเซียนว่าวนะครับ อันนี้เป็นว่าวผมครับ นี่เป็นว่าวผม อันนี้เป็นว่าวของเซียนว่าวครับ อันนี้อยากหัวเบาจักหน่อยครับผม เล่นทรายเล่นเอวครับ ตัวนี้ก็น่าสิเป็นตัวที่ผมเอาให้น้องมันครับ วันนี้ได้มือกล้องมานะครับเนาะ มือกล้องน้อยครับวันนี้ พามาแล่นว่าวครับ ใหญ่มาก อาจจะเป็นมือตัดต่อก็ได้ครับ ไอเดีย เดี๋ยวมองกล้องหน่อย ยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
นี่ครับ มาเบิ่งเซียนว่าวครับผม พาพี่น้องมาเจอเซียนว่าวนะครับเนาะ เจ้าของพื้นที่ อนาคตอาจารย์ว่าวเด้อครับนี่ นี่ก็ปล่อยไว้นะครับเนาะ ซื้อๆกันเลยครับ ผมนี่นิ่งครับแต่ว่าสนูขาดไปแล้วครับใบไว้จักสิเป็นยังไงครับตอนนี้ <coughs> ครับพี่น้องเดี๋ยวห้องก็สิมาวาวกันลงนะครับเนาะมัน สวยแล้วครับสิไปเอาว่าวลงแล้วก็สิไปเฮ็ดงานครับผม เดี๋ยวถือกล่องไอ้เขียว สวัสดีครับเดี๋ยวนำมาเอาว่าวลงเลยครับ
เอาผม เอาบ่ทัน
ใช่
เอาไว้ตะกร้าแล้ว
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วลูกมาเร็ว
เดี๋ยวเดินตามมาลูก เดี๋ยวมาดูนี่มาดูมาว่าวบ้าง สวัสดีครับห้องกับว่าววาวลงกันครับ ตอนนี้ก็ยังลมยังดีเนาะครับยังดีแห้งครับไอ้ผู้บนจัดอากาศครับ แต่ก็อยากก็ลงนะครับแต่ว่าอยู่ไปเฮ็ดงานครับก็เลยมาเอาลงก่อนแรงยังมาจัดใหม่ครับ
เดียว ใจหมุน
ยืนอยู่อ้อตรงนี้แหละลูกยืนอยู่ตรงนี้แหละ
เบา
โอ้ขึ้นสั้นแห้งครับตัว บ่ต้องห่วงเรื่องความสั้นครับ
หมุนแล้วก็ หลอยแล้ว
หนูหนูหนูกลับมาหาแม่เร็ว
เอาซักถึงไหม
เชือกล่มของเชือกล่ม เชือกไม่ด้วยหรอกมันเป็นยุ่งยุ่ง โอ้ ตัวซอยหน่อยครับ ที่ว่าวาวลงซอยกัน ด้วย
หมุนเดี๋ยวเอาละ เอา เบา โอ้ยหมุน
เข้าลงมาเป็นเข้าต่ำลงมาข้างล่างยักข้างล่าง
เรียนเป็นลูกเลย
งามนะครับตัวนี้ ไปเอาลงครับเอาอยู่ที่ไม่ได้ครับเสียงดีครับ
ตายเดียว ตอนนี้กูตาย ตัวซื่อ ตอนนั้นว่าตัวแม่งเกือบตาย แม่ง
ปล่อยวาวนี่ก็ดีต่อสุขภาพเนาะครับเหมือนออกกำลังกายไปในตัวเลยครับ จากลมหนาวๆนี่ร้อนนะครับ เดี๋ยวนั่งตัวนั้นแหละ ถ้าข้างเดียว เซียนวาวในอนาคตครับพี่น้อง
ทำอะไรคะ มาปล่อยวาวหรือมาเก็บวาวคะ นั่งรอตรงนี้ก่อนนั่งรอตรงนี้ก่อนค่ะ ตัวช่วยนะคะ ช่วยฟวนหน่อยลูก จ้าก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ปล่อย ปล่อยเบาปวดเปล่า ว่าตายว่ามึง ว่ามันเบาตัวมึง มันบ่ได้ หัวมันเบา อุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ ระวังหมากัดน้องในเด้อ
เป็นแบบสั้นอยู่ สั้นเนี่ย สั้นนี่นี่ ว่าสั้นมันจะซ้ำหนังตัว ถ้าเขาเฮ็ดเข้าสั้นก็สิได้ หรือไม่ไปเขาสั้นนี่ บ่ ร้อนแบบบ่ เบา
เลยนะครับพี่น้องครับจับเข้าได้บ่ครับ
เห็นน้ำน้อง
บ่ได้ครับพี่น้อง พลาดพลาด เบิ่งสภาพว่าวกันครับว่า โอเคป่ะ สภาพว่าวยังปกติครับ สลูขาดนะครับเนาะ แต่ว่าก็ยังโอเคครับใช้งานได้อยู่ใบบ่แตกปานใดครับเดี๋ยวก็สิไปเก็บขอบออกนิดนึงครับ หรือว่าเก็บขอบข้อใบพอดี ได้อยู่ครับผม สวัสดีครับก็ลงพื้นที่เรียบร้อยครับว่าสิจับเข้าจับบ่ได้ครับ ดื้อนะครับนอนเลยจับบ่ได้ ลงที่เรียบร้อย
โอ้ยของเชือก
เดี๋ยวปิดไฟกันครับ โอเค รายละเอียดงานวาล์วนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นโค้งวาล์วจานชัดครับผม ได้มากับเพิ่นครับ ช่วงนั้นบ่มีวาล์วเล่นครับขอวาล์วเพิ่นมาเล่น ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆครับเอา ตอนเอาผาลมไปแลกแล้วเนาะครับ ขอเพิ่นมา เพิ่นเฮ็ดงามครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกตัวอยู่ ตัว2 เมตร ครับพี่น้องก็ได้เวลาแล้วครับ ผู้ใด ฝากพี่น้องผู้ใดที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะ จะ ฝากกดไลค์ครับกดไลค์กดแชร์ครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะช่อง BeerZa_BaoUbonครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวมีคลิปมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับ วันนี้ก็มีผู้ซอยมาหลายครับ ทีมงาน <laughs> วาวครับในอนาคต
สวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับ อันนี้น้องเขียวน้องเปียว
อนาคตจานวาวด้วยครับเนี่ย
อันนี้ น้องไอเดียสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหน่อย ครับพี่น้องกัน ลากันซ้ำนี้นะครับเนาะมื้อหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เบิ่งกกไม้ครับ ลมนี่บ่ต้องห่วงครับลมมื้อนี้ <coughs> เทสผ่านไปที่เรียบร้อยครับ อยู่ลม มื้อเช้าก็จะไว้ฮอดเบิดมื้อเนาะครับเนาะ ฮอดเช้าครับ ไว้ค้างคืนครับ สู้ลมนรก อันนี้ก็เป็นว่าวก้านลานนะครับนะ สู้ลมดีครับ แฮงลมแฮง แฮงดันขึ้นครับ สวัสดีครับ ว่าวครับผม